ผมมาเรื่องสุดท้ายที่ผมจะพูด วงที่จะแตกเนี่ย มันไม่ใช่เพื่อไทย วงที่จะแตกมีอยู่2วงตัวเนี้ย คือวงก้าวไกล นะครับ กับวง ที่จะแตกก็คือภูมิใจไทย นะ แตกยังไงเดี๋ยวเอาภูมิใจไทยก่อนเพราะเพื่อไทยเนี่ยเดี๋ยวพูดถึงงูเห่าแล้วมันยาว ภูมิใจไทยวันนี้เนี่ย นะ ว่ากันว่านะไอ้นี่ผมมีจิ้งจกอยู่ที่กกต.เนี่ย นะอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญตัวหนึ่งอยู่ที่กกต.ตัวหนึ่ง นะฮะ ภูมิใจไทย นะอาจจะมีการถูกยุบพรรค กรณีที่นะบริษัทนอมินี ของคุณศักดิ์สยามชิดชอบ เอาเงินบริจาคพรรคนะครับ นะ ในนามของบุรีเจริญเนี่ยนะฮะ ก็อาจจะเป็นเข้าข่ายนอมินีหรือเข้าข่ายฟอกเงินหรืออะไรก็ไม่รู้ แล้วแต่ศาลรัฐธรรมนูญเขาจะตั้ง นะ คดีออกมา คาดว่าภูมิใจไทยน่าจะยุบ ไล่เลี่ยครับ ก้าวไกล เพราะนั้นภูมิใจไทยวันนี้ แม้ว่าจะไม่เห็นอากัปกิริยาของคนภูมิใจไทยในการตื่นเต้นเลยเนี่ย นะ แต่ต้องบอกว่าเขาคงมีพรรคสำรองเรียบร้อยแล้วล่ะ นะเพราะภูมิใจไทยน่าจะเป็นพรรคที่เหนียวแน่นที่สุดณเวลานี้ แต่พรรคที่ นะใจตุ้มตุ้มต่อมต่อม ก็คือพรรคก้าวไกล พรรคก้าวไกลเนี่ย ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านเขาเรียกปากกล้าขาสั่น ปากกล้าฮะปากเก่ง ปากกล้าขาสั่นคืออะไร ปากเขาบอกว่าตาย10เกิดแสน ทำไมไม่เร่งให้ศาลรัฐธรรมนูญเร่งยุบอ่ะ ทำไมขอต่อขยายเวลาอีกต่อขยายเวลา2รอบแล้วนะฮะ ถ้าใครไปจับประเด็นนี้ท่านจะเห็นอากัปกิริยาของพรรคก้าวไกลว่าไม่ใช่เขากลัวไม่ถูกยุบนะ เขากลัวถูกยุบเพราะว่าถ้ายุบพรรคก้าวไกลแล้วเนี่ย สมาชิกส่วนหนึ่งของพรรคก้าวไกลเนี่ยกระเด็นกระดอนไปอยู่แล้วเดี๋ยวผมจะบอกกระเด็นกระดอนไปอยู่ไหน ก้าวไกลเนี่ยมี150เสียง นะครับตัดอ๋องประธานปฏิพัฒน์ สันติพาดา รอง ประธานสภารุ่นหมูกระทะออกไปก็เหลือประมาณ150คน ปรากฏว่าอย่างนี้ฮะ ปรากฏว่า กันว่าเนี่ย ก้าวไกลขยายการยื่น พยานเพิ่มเติม หรือส่งเอกสารเพิ่มเติมรอบที่2อีก30วัน ปรากฏว่า ศาลรัฐธรรมนูญไม่อนุญาตให้ยื่น30วันแต่อนุญาตให้สามารถขยายระยะเวลาการยื่นเอกสารได้เพียง15วันเพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้ เป็นวันที่พรรคก้าวไกลหมดระยะเวลายื่นรอบที่1แต่ศาลรัฐธรรมนูญกรุณาให้ยืดไปได้15วันซึ่งพรรคก้าวไกลขอ30วัน ศาลรัฐธรรมนูญเขาก็เป็นมวย ผมได้บอกว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันไม่ใช่ศาลนิติศาสตร์อย่างเดียวเขาเป็นศาลรัฐศาสตร์ด้วย เขาก็ไม่ให้ขยาย30วันเขาก็อุตส่าห์ขยายเวลาให้ก้าวไกล นะอีก15วัน จนกระทั่งว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยกำหนด ส่งเอกสารวันสุดท้าย คือวันที่18พฤษภา เอาละคราวนี้ผมฟันธงเลยนะ ที่คุณ นะ FC เราเนี่ยถามว่าคุณช่วยฟันธงมาหน่อยนะ ว่า พรรค ก้าวไกลจะถูกยุบวันไหน วันที่18นะครับ พฤษภาเนี่ย นะ พรรคก้าวไกล จะเป็นวันสุดท้ายในการยื่นเอกสาร นะฮะ ฉะนั้นระยะเวลาที่พรรคก้าวไกลจะถูกยุบ ฟันธง นะ29พฤษภา29พฤษภาจะเป็นวันที่พรรคก้าวไกล ถูกยุบอย่างเป็นทางการ จิ้งจกผมในศาลรัฐธรรมนูญว่าอย่างนั้นนะฮะ เพราะอะไร ผมถึงฟันธงอย่างนั้น เพราะยื่นนะเอกสารวันสุดท้าย18พฤษภา จะไปประชุมวันพุธ นะฮะ22พฤษภา แล้วหลังจากวันยื่นเอกสารของพรรคก้าวไกลก็ไม่ได้เนื่องจากเป็นวันหยุดฮะ เป็นวันหยุดวิสาขบูชา ศาลรัฐธรรมนูญจะหยุดทำการ เพราะฉะนั้นถ้าเขาจะฟันพรรคก้าวไกลยุบพรรคก้าวไกลได้ในจังหวะที่เหมาะสมที่สุด นะซึ่งจิ้งจกผมส่งข่าวทักมาจากศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ก็คือวันที่29พฤษภา จะยุบพรรคเพื่อขออภัยฮะจะยุบพรรคก้าวไกลฮะเพื่อไทยไม่ได้ยุบจะยุบพรรคก้าวไกลแล้วยังไงต่อ ยุบพรรคก้าวไกล29พฤษภา แล้วมันจะมีการแปลงร่างฮะ แปลงร่างจากคนเป็นงูเห่า นะฮะ คนเป็นงูเห่าเนี่ยท่านจำได้ไหมครั้งหนึ่งผมเคยเล่า นะผมเคยเล่าว่า มีสส9กกเนี่ยนะ พรรคกกเนี่ยไปหาลุงอยู่คนหนึ่ง ที่บ้านพักมีนบุรี นะลุงปอเนี่ยนะ ลุงปอ ไปหาจำนวนหนึ่งซึ่งคุณโรมเนี่ยออกมาปฏิเสธเยอะแยะเยอะแยะเลย สรุปสุดท้ายวันนี้นะ สรุปสุดท้ายวันนี้ท่านหยิบเครื่องคิดเลขมาได้เลยฮะ มีคนที่จะเข้าพรรคลุงปอ แปลงร่างจากคนเป็นงูเห่าเนี่ย17 ตัว 17 ตัว นะและเป็นงูเห่าที่ ราคาแพง รองลงมาจากนะครับสมัยลุงตู่ สมัยลุงตู่เนี่ยโอ้โหงูเห่านี่ตัวละ50 โลนะฮะ ไม่ใช่น้ำหนัก <laughs> ตัวละ50 โล50 โลเป็นอะไรท่านก็ไปนึกถึงเอาเองก็แล้วกัน แต่งูเห่า17 ตัวเนี่ย นะครับที่จะเข้า ร่วม featuring กับพรรคลุงเนี่ยลุงปอเนี่ย เขามีอัตราเขาบอกอัตราท้องตลาดกันในเวลานี้เนี่ย สนนราคางูเห่า ตัวละ30 โลฮะ ท่านเอาเครื่องคิดเลขมา เอา17 คน17 ตัวงูเห่า คูณตัวละ30 โล เป็นเงินทั้งหมดเท่าไหร่ท่านลองดูดิ เป็นเงินทั้งหมดนะฮะ510 ล้านบาท นะฮะพรรคลุงปอเนี่ยไม่รู้ชื่ออะไร พรรคลุงปอเนี่ย ใช้เงิน510 ล้าน ดึงงูเห่า17 ตัวเรียบร้อยแล้ว นะฮะเพราะพรรคจะถูกยุบ29นี้แล้วนะฮะ ก็ดึงงูเห่าไปได้ทั้งหมด17 ตัว ไหลเข้าไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นใครบอกว่ายุบพรรคแล้วไม่มีงูเห่า ผมเปิดงูเห่านะปล่อยงูเห่าให้ มาโชว์ให้ท่านดูนี่ไง ทั้งหมด17 ตัวฮะ เป็นเงินทั้งสิ้น510 ล้าน เป็นไงฮะ ลุงเราอู้ฟู่ไหม ลุงปอสะงอกสะแงกนี่อู้ฟู่ไหม นะตัวละ30อ่ะ จ่ายอะไรกันไปมัดจำเรียบร้อยกันแล้วนะ เพราะฉะนั้นเที่ยวหน้าเนี่ยจะยุบอะไรเนี่ย มันจะมีงูเห่าส่วนหนึ่งเข้าไปในพรรคลุงปอ ถามว่า นอกจากพรรคลุงปอเข้าไปที่พรรคไหน นะฮะ เข้าเพื่อไทยเขาเข้าอะ แต่เพื่อไทยเขาไม่ได้สนนซื้อราคางูเห่าแบบพรรคลุงปอเนี่ยนะ ใครเข้ามาพรรคเพื่อไทยก็เข้าอะ แล้วเป็นถ้าเป็นนักการเมืองน้ำดีก็เข้ามาเลย ผมอนุมานนะถ้าท่านเห็นในภาพข่าวอะนะว่าถ้าเป็นงูเห่าแล้วต้องเข้ามาพรรคเพื่อไทยเนี่ย เข้ามาแบบไม่ได้มีการ นะจะซื้อจะขายกันเนี่ยเขาก็ไม่ได้เรียกงูเห่าเพราะถือว่าเข้ามาตามธรรมชาติเพราะว่าพรรคถูกยุบ ท่านมอนิเตอร์ไปที่จันทบุรีจันตราดฮะ ระยองจันทบุรีตราด3จังหวัดเนี่ย ที่ออกมาต้อนรับนายกไง วันที่นายกสัญจรไปที่จันทบุรีตราดและระยองเนี่ยมันมีสสทั้ง3จังหวัด ของพรรคก้าวไกลเนี่ย มาต้อนรับ นะซึ่งถามว่าต้อนรับเป็นเรื่องแปลกไหมไม่แปลกฮะ แต่เป็นเรื่องผิดปกติ แปลกไหมไม่แปลก แต่เป็นเรื่องผิดปกติเพราะปกติสสฝ่ายค้านเขาก็จะไม่ค่อยต้อนรับรัฐบาลเท่าไหร่เพราะอยู่คนละขั้วอยู่คนละฟากกัน นะฮะ ถ้ายุบก้าวไกลแล้วก็เชื่อว่าเนี่ยจังหวัดพวกนี้ที่นายกไปเยือนเนี่ย นะก็น่าจะเข้ามา แต่เข้าไม่มีเงื่อนไขนะถ้าเข้าพรรคเพื่อไทยไม่มีเงื่อนไขนะ ทั้งระยองจันทบุรีตราด นะแล้วก็เดี๋ยวก็ดู นายกจะไปเพชรบุรีอีกนะครับครม.สัญจรคุณนึกดูว่า เพชรบุรีเนี่ยถ้าผม คาดการไม่ผิดนะขออภัยไม่ได้ดูโพยเนี่ย เพื่อไทยไม่มีสสเพชรบุรี นะเพราะว่าประชาธิปัตย์เขาครองมาตลอด แต่ยุคนี้ผมไม่แน่ใจว่าถูกกระจายไปพรรคไหนบ้าง แต่เข้าใจว่าไม่มีเพื่อไทย นะอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีแต่ทำไมนายก ไปครม.สัญจรที่เพชรบุรีถ้าก็นึกดูก็แล้วกัน นี่งูเห่าเนี่ย เข้า นะเข้าพรรคลุงเนี่ย17ตัว เข้าเพื่อไทยเนี่ยผมยังไม่รู้ว่าจำนวนเท่าไหร่ แต่เท่าที่รู้เนี่ยนะครับเท่าที่รู้เนี่ย งูเห่าเนี่ย ไม่เข้าพรรคภูมิใจไทยฮะ เพราะอะไรก็พรรคภูมิใจไทยจะถูกยุบไง พรรคภูมิใจไทยจะถูกยุบไล่เลี่ยกับพรรคลุงนี่ไงไอ้ขออภัย ภูมิใจไทยจะถูกยุบไล่เลี่ยกับพรรคก้าวไกลเนี่ยเพราะฉะนั้นมันจะก็ไม่มีใครที่จะเลื้อยเข้าภูมิใจไทยเพราะเลื้อยเข้าไปขืน นะครับตกลงปลงใจกันอะไรเรียบร้อย นะเข้าไปสักพักพรรคภูมิใจไทยถูกยุบเลยทำไงต่อ นะเงื่อนไขมันเปลี่ยนเพราะฉะนั้นสองพรรคใหญ่ นะครับที่จะมีสส ก้าวไกลไหลไปเนี่ยก็คือ พรรคลุงปอเนี่ยนะกับพรรคเพื่อไทยอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็ผมฟันธงว่ายุบนะครับ29พฤษภา ไม่ผิดนะฮะ ยุบ29พฤษภาเพราะฉะนั้นก็นะติดตามดูว่าการโชว์งูเห่าเนี่ย นะจะเป็นอะไรยังไงถ้าผมมีความคืบหน้า นะผมจะเอามาเล่าสู่กันฟัง นะฮะ คือหลายท่านก็บอกว่าเอ๊ะ ลุงเขาคิดยังไงนะ ผมจะเฉลยเลย นะว่าลุงเขาคิดยังไงแล้วผมจะตอบคำถาม FC เราในที่ส่งมาเนี่ย นะฮะ ลุงเขาคิดว่า17งูเห่าที่เลื้อยเข้ามาเนี่ย มันจะทำให้พรรคเขาเนี่ยมีกำลังวังชาในการต่อรองขอเก้าอี้เพิ่มกับรัฐบาล คุณนึกดูอะ7 ถึง 8 คนต่อหนึ่งเก้าอี้นะฮะ โควต้าทุกวันนี้แต่ละพรรคเนี่ย7 คนถึง 8 คนนะต่อหนึ่งเก้าอี้รัฐมนตรี เพราะฉะนั้นถ้าพรรคลุงปอเนี่ย มีงูเห่าเข้ามา17ตัวเนี่ย ได้2เก้าอี้ครึ่งนะฮะ ได้2เก้าอี้ครึ่งนะลุงสามารถต่อรองอะไรรัฐบาลเศรษฐาได้ พอสมควร พอสมควรเลยล่ะ งั้นท่านจะเห็นปรากฏการณ์ว่า ถ้ามีการปรับครม.ครั้งต่อไป ซึ่งน่าจะเกิดปรับใหญ่นะ ไม่รวมปรับเล็ก ถ้ามีการปรับครม.ใหญ่ หลังกุมภาปี68พรรคเพื่อไทยจะตัดสินใจครม.เศรษฐา3ด้วยการถีบพรรคลุงออก ฟังเลยนะนี่คือคำตอบ นะว่า พรรคเพื่อไทยจะไม่ร่วมกับลุงแน่ เพราะลุงจะต่อรองเพราะลุงยังขอเป็นรองนายกอยู่ตอนนี้ จิตใจเนี่ยถ้าไม่ถึงนายกก็อยากเป็นรองนายก แต่เพื่อไทยไม่ให้ต่อรองฮะ เมื่อไม่ให้ต่อรองปั๊บเนี่ย การเอางูเห่าเข้ามาร่วม17ตัวเนี่ยหวังจะได้อีก2เก้าอี้ กว่าๆเนี่ยนะฮะ ในรัฐบาลเนี่ยเศรษฐาไม่ยอมฮะ เศรษฐาไม่ใช่คนที่ว่า คุยง่ายก็ง่ายฮะคุยยากก็ยากนะถ้ามา รูปแบบอย่างนี้นะ ผมเชื่อว่าถ้าปรับครม.ใหญ่ครั้งหน้าหลังกุมภาปี68เนี่ย เศรษฐาและรัฐบาลพรรคเพื่อไทยจะถีบพรรคลุงออก แล้วเอาประชาธิปัตย์มาเสียบ ผมวิเคราะห์อย่างนี้เลยแล้วฟันธงแปะข้างฝาไว้เลยฮะ วิเคราะห์ว่าปรับครม.เที่ยวหน้าเนี่ยถ้าขืนลุงยังเป็นอย่างนี้อยู่นะ ถีบออกแน่ นะผมใช้ภาษาไม่ใช่ไม่สุภาพนะก็ภาษาการเมืองก็เป็นอย่างเงี้ย ถีบพรรคลุงออก นะครับ เอาพรรคประชาธิปัตย์มาร่วม ส่วนพรรคลุง ที่ถูกถีบออกเนี่ย ถีบเฉพาะกลุ่มลุงนะฮะ ถีบเฉพาะกลุ่มลุงนะฮะ เพราะผมสืบข่าวมาได้ว่าตอนนี้ พรรคเศรษฐกิจไทย ของร้อยเอกธรรมนัสกำลังฟูมฟัก รักษาเนื้อรักษาตัว รอคุณธรรมนัสโดดจาก พรรคลุง ไปอยู่ที่พรรคเศรษฐกิจไทย ไปเป็นหัวหน้าพรรคแต่ยังร่วมรัฐบาลเพราะฉะนั้นจะมีลุงเนี่ยถูกถีบออก นะจากการ เอางูเห่ามาเข้ามารอบนี้ นะท่านลองแปะข้างฝาดูเลยว่า เป็นอย่างที่ผมว่าหรือไม่ นะเอาสสเข้ามาเพิ่มเอางูเห่าเข้ามาเพิ่มหวังจะต่อรองเก้าอี้เพิ่ม แต่วันนี้มันไม่ใช่วันฮันนีมูนของสามลุงไม่ใช่วันฮันนีมูนเพราะเหลือลุงเดียวนะฮะ ตอนนี้เหลือลุงเดียวกำลังวังชามันไม่ได้ฮะ เมื่อไม่ได้เสร็จปุ๊บเนี่ย งูเห่าที่ซื้อมาเนี่ยนะ โอ้โหราคาไม่ธรรมดานะตัวละ30โลเนี่ย รวมกันทั้งหมด510โลเนี่ย เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราต้องดูให้ดีว่า เดี๋ยวจะมีการขอขยับปรับหลัง29นะถ้ายุบก้าวไกลแล้ว ขอขยับเก้าอี้เพิ่ม และต่อไปเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่หงุดหงิดมากแล้วก็ถูกลากยาวไปถึงการปรับ เศรษฐา3เลี่ยงไม่ได้ฮะยังไงก็ต้องปรับครม.เศรษฐา3แต่จะครม.เศรษฐา3เนี่ยผมก็ฟันธงตรงนี้เนี่ย ว่ายังไงก็ต้องถีบลุงออก นะครับส่วน ร้อยเอกธรรมนัส เขาก็ไปฟูมฟักอย่างที่ผมบอกอะ ไปฟูมฟักพรรคเศรษฐกิจไทยปัดนะฮะช่วงนี้ เรียกว่าทำสำนักงานให้สะอาดขัด พื้นถูพื้นให้สะอาดนะฮะก็เดี๋ยวครม.3เนี่ยก็ได้เห็นโฉมหน้ากันอันนี้ก็ต้องบอกว่าเฮ้ย สัตว์เศรษฐกิจแม่ไม่ต้องไปเลี้ยงไก่ชนแล้ว ไม่ต้องไปเลี้ยงควายไม่ต้องไปเลี้ยงควายเผือกอะไรแล้ว เลี้ยงงูเห่ากันดีกว่า <laughs> ขายได้ราคาดีเหลือเกินนะครับวันนี้ก็เอาเรื่องราวของงูเห่ามาโชว์กันนะฮะวันนี้นะเอามาโชว์17ตัวก่อนนะฮะโอกาสหน้าก็จะเอามาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะอันนี้มาเป็นเรื่องบอกกล่าวกันแล้วก็พรุ่งนี้มี นะความเคลื่อนไหวอะไรไงผมก็มาเล่าสู่กันฟังวันนี้ก็โชว์งูเห่าพอสมควรนะขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ด้วยขอบคุณทุกการติดตามชมครับลาไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ